สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้ามาร์กหน้าสูตรหน้าขาวกระจ่างใสนะคะใครที่ผิวไม่กระจ่างใสผิวกระดำกระด่างนะคะผิวแบบสีผิวไม่สม่ำเสมอรูขุมขนกว้าง นะคะสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกคือโยเกิร์ตนะคะโยเกิร์ตรสธรรมชาติตัวนี้คือตัวเองส่วนตัวเอา เปิดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะเพื่อที่จะให้เนื้อเขาเขาแข็งนะคะถ้าเราเปิดออกมาเลยเนื้อเขาจะค่อนข้างเหลวเป็นน้ำนะคะในส่วนของโยเกิร์ตเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสแล้วก็ยังช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของโยเกิร์ตเนาะ เรามาผสมกันเลยค่ะ เราจะใช้โยเกิร์ตประมาณหนึ่งช้อนชาหรือแล้วแต่ว่าใครใบหน้าเล็กใบหน้าใหญ่นะคะสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ ในส่วนพอกหน้าไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะแนะนำให้ทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ นี่เลยค่ะ สามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการอย่างที่บอกเลยนะคะ นี่คือตัวต่อไปตัวนี้คือน้ำมันตัวนี้เขาจะใช้ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะในส่วนของน้ำมันตัวนี้เขาจะมี น้ำมันหลายๆตัวที่มาผสมอยู่ตรงนี้นะคะก็จะมีน้ำมัน น้ำมันอัลมอนด์นะคะ น้ำมันอัลมอนด์น้ำมันเปลือกส้มน้ำมันทานตะวันนะคะในส่วนของน้ำมันตัวนี้เขาจะมีอยู่สามตัวมาผสมรวมกันนะคะเขาจะสุดยอดเลยนะคะให้ความชุ่มชื้นเลยนะคะในส่วนของอน้ำมันตัวนี้นะคะ ถามว่าซื้อมาจากไหนตามห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะถ้าไม่มีก็ลองหาดูในเว็บไซต์ Amazon นะคะ หรือ ดี เอ็ม นะคะ เราก็จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ นี่ค่ะ นี่เนาะ หนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะ เราอยากให้ ผิวเราชุ่มชื้นเราก็ใส่ไปเยอะๆได้เลยนะคะ ตัวนี้คือผิวส้มนะคะผิวส้มแห้งนะคะแล้วส่วนตัวก็เอาไปปั่นนะคะไปปั่นแล้วเราก็มากรองเอาแบบละเอียดละเอียดเอาฝุ่นละเอียดของเขาแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือเปลือกส้มส้มเขียวหวานธรรมดาเลยนะคะ นี่นะคะ เปลือกส้มแบบนี้นะคะ ส่วนตัวเอาไปตากแห้งนะคะ ตากให้แห้งกรอบแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราค่อยเอามาปั่นแบบนี้นะคะ ปั่นแล้วก็มากรองเอาแต่ฝุ่นละเอียดละเอียดของเขาเลยนะคะ ทำมาทำสูตรพอกหน้ามาร์กหน้าเนี่ยสุดยอดเลยนะคะ เราก็จะใช้ประมาณนี่นะคะ หนึ่งช้อนชาเนาะ หรือสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ ในส่วนของผิวส้มเนาะ นี่ค่ะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดลดเลือนริ้วรอย ช่วยสมานแผลต่างๆ ดับพิษร้อนต่างๆเลยนะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เราก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ นี่นะคะ หนึ่งช้อนชาในส่วนของเจลเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาคนให้เข้ากันค่ะ เราจะไม่ทำเหลวเกินไป เราจะไม่ทำข้นเกินไปนะคะ ถ้าเหลวเกินไปเวลาเราพอกเขาก็จะเยิ้มนะคะ ถ้าเราทำข้นเกินไปมันก็จะพอกลำบากเนาะ นี่ค่ะ เราทำออกมาแล้วเนื้อเขาก็จะเป็นออกประมาณนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ เรามาพอกกันเลยค่ะ มีแปรงก็ใช้แปรงแบบนี้นะคะ ใครไม่มีก็ใช้หลังช้อนที่เราผสมนะคะ ก่อนที่เราจะพอกหน้าหรือมาร์กหน้าทุกครั้งนะคะ ให้เราล้างหน้าทำความสะอาดหน้าให้สะอาดนะคะ ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นนะคะ เพื่อที่จะเปิดรูขุมขนนะคะ อ่า พอเรามาร์กเสร็จพอกเสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำอุ่น หลังจากนั้นเราก็ปิดด้วยน้ำเย็นนะคะ เพื่อที่จะปิดรูขุมขนของเรานะคะ รูขุมขนของเราถึงจะไม่กว้างนะคะ ส่วนตัวไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรนะคะ ทาปากอย่างเดียวนะคะ ไม่มีแป้งไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ ในหน้านี้นะคะ หน้าโล้นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้แต่ง ทาลิปอย่างเดียว ไม่มีแป้งไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ หน้าสดๆล้นๆเลยค่ะ สังเกตได้เลย ก็จะหอมเปลือกส้มมากๆเลยนะคะ หน้าสดๆหน้าล้นๆค่ะ ไม่ได้แต่ง ทาแต่ลิปสังเกตคิ้วเคิลอะไรก็ไม่ได้เขียนนะคะ นี่ค่ะเราทาแบบนี้นะคะ ใครอยากจะขัดอยากจะนวดวนแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นวดวนสักสี่ห้านาทีเสร็จปุ๊บเราก็ทาทับพอกทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเลยนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ปล่อยให้เขาแห้งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือแล้วแต่เรามีเวลาเนาะแล้วเราก็มาล้างออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนล้างออกนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะหน้าตาที่ไปล้างออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ หัวก็ยังเปียกๆให้เห็นอยู่เลยนะคะ นี่หน้าสดๆล้นๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรไม่ได้ทาแป้งยังไม่ได้ทาอะไรนะคะลิปมันไม่ออกเฉยๆนะคะ ล้างแต่มันไม่ออกนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมหน้าชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วต่อไปจะทาน้ำมันตัวนี้เลยนะคะ ทาน้ำมันแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ถ้าจะหอมน้ำมันเปลือกส้มมากเลยนะคะ นี่นะคะ เราทาน้ำมันแบบนี้ผิวของเรา ก็จะได้ชุ่มชื้นแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะไม่ได้มีริ้วรอยนะคะ เราต้องทาน้ำมันแบบนี้นะคะ เขาจะมีสามตัวน้ำมันสามตัวผสมน้ำมันเม็ดเมล็ดถั่วอัลมอนด์น้ำมันเปลือกส้มที่เคยพาทำไปแล้วนะคะ แล้วก็น้ำมันทานตะวันนะคะ เขาจะผสมกันอยู่ตรงนี้สามตัวเลยนะคะ เขาจะกลิ่นหอมมากๆค่ะ หอมน้ำมันเปลือกส้มแบบนี้นะคะ ส่วนตัวเคยพาทำไปแล้วนะคะ สูตรสกัดร้อนและสูตรสกัดเย็นนะคะ แล้วเปลือกของเขาแบบนี้ก็เอามาทำเป็นครีมเป็นสูตรพอกหน้ามาร์กหน้าได้ด้วยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่ดี ผิวที่สวย ผิวที่สดใส ผิวที่อ่อนเยาว์กว่าวัยห่างไกลฝ้าห่างไกลริ้วรอยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ